เหลืออีก สาม วัน มุ่งหน้าสู่การประมูลคลื่นความถี่ สามจี ครั้งแรกของไทย สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ บริษัท SplashInteractive จำกัด บริษัท เอ อาร์ ไอ พี จำกัดมหาชน Isuzu D-Max V-Cross ใหม่
เอปสันผู้นำด้านปรินเตอร์และโปรเจคเตอร์
มุ่งหน้าสู่การประมูลคลื่นความถี่ สามจี ครั้งแรกของไทย ซึ่งในวันนี้ Cyber City จะประมวลเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์มาให้ติดตามกันโดยละเอียด พร้อมร่วมแสดงความคิดเห็นและข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ได้ที่ facebook dot com slash pop dot n b t c และตอนนี้มากันที่เนื้อหาทางด้านเทคโนโลยีที่น่าสนใจในด้านอื่นๆกันบ้าง เช่นเทคโนโลยีทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาที่ได้แนวคิดมาจาก นาซา ในการเคลื่อนไหวภายใต้สภาวะไร้น้ำหนัก และก็มากันที่งาน Thailand Mobile Expo สองพันสิบสอง Showcase ที่บูธของ iMobile ที่มีสมาร์ทโฟนที่น่าสนใจรอเราอยู่ เอ เจ ดี วี ดี และเครื่องเล่นคาราโอเกะ ในช่วงแรกนี้นะครับเราเริ่มต้นกันที่เรื่องราวของเทคโนโลยีรอบโลกในช่วง ไอ ที Now กันก่อนเลยนะครับ
ดูเหมือนว่าประชากรผู้ใช้ Facebook จะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วแบบไม่มีใครมาหยุดเอาไว้ได้ เพราะล่าสุดเพิ่งจะฉลองครบ หนึ่งพัน ล้านรายไปหมาดๆ ซึ่งถ้าเปรียบเป็นประเทศแล้วก็ต้องบอกว่า Facebook นั้นมีประชากรใหญ่เป็นอันดับสามของโลก รองจากจีนและอินเดียเท่านั้น ที่ผ่านมา Facebook มีการเติบโตอย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง โดย ห้าร้อย ล้านคนแรกเพิ่งจะฉลองกันไปเมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบ ซึ่งกินเวลา สี่ถึงห้า ปีกว่าจะทะลุเป้าหมาย แต่กลับเพิ่มขึ้นเป็นอีกเท่าตัวหนึ่งในเวลาไม่ถึง สอง ปี และในจำนวน หนึ่งพัน ล้านคนนี้ มีจำนวนผู้ใช้ Facebook ผ่านโทรศัพท์มือถือมากถึง หกร้อย ล้านราย ปัจจุบันมีภาพถ่ายถูกส่งขึ้น Facebook รวมแล้วมากกว่า สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านภาพเลยทีเดียว และมีการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนด้วยกันมากกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านรูปแบบ ไม่แปลกเลยที่แม้ Facebook จะดำเนินกลยุทธ์ผิดพลาดไปบ้าง จนส่งผลกระทบต่อราคาหุ้น แต่ต้องยอมรับครับว่า ณ วันนี้หาคนเขย่าบัลลังก์ของ Facebook ได้ยากเหลือเกิน ทิ้งท้ายวันนี้เบาๆ โดยวิดีโอตัวอย่างล่าสุดของ Angry Birds Star Wars ที่คราวนี้จับเอาเหล่าบรรดานกขี้โมโห มาแต่งตัวตามธีมใน Star Wars พร้อมกับใส่คุณสมบัติเฉพาะของตัวละครแต่ละตัวเข้าไปด้วย ดาวน์โหลดได้พร้อมกันบน App Store และ Play Store ในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ
ด้วยความก้าวหน้าของเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร การรับฟังความคิดเห็นสาธารณะได้ถูกยกระดับขึ้นมาอีกหนึ่งขั้น ด้วยการนำเอานวัตกรรม ด้านระบบการประมวลผลข้อมูลและอินเทอร์เน็ต มาใช้ในกระบวนการ จนเกิดเป็นช่องทางใหม่ในการรับฟังเสียงของประชาชน Public Online Participation โครงการนำร่องในการจัดทำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อพัฒนากระบวนการรับฟังความคิดเห็นสาธารณะในกิจการโทรคมนาคม โดยสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ เอ็น บี ที ซี หรือกสทช ป๊อป ดอท เอ็น บี ที ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช และ facebook ดอท คอม สแลช ป๊อป ดอท เอ็น บี ที ซี คือศูนย์กลางในการรับฟังความคิดเห็นบนโลกออนไลน์ที่เปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง โดยเฉพาะภาคประชาชนนั้นได้แสดงความคิดเห็นและยังเสนอแนะข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการกำกับดูแล ทั้งในด้านของการจัดสรรและการบริหารคลื่นความถี่ การใช้งานที่เท่าเทียม ตลอดจนสิทธิต่างๆของผู้บริโภค โดยระบบอัจฉริยะ โดยทีมผู้พัฒนาระบบประเมินคุณภาพสื่อออนไลน์ เว็บไซต์ ป๊อป ดอท เอ็น บี ที ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช และสื่อสังคมออนไลน์ facebook ดอท คอม สแลช ป๊อป ดอท เอ็น บี ที ซี จะเป็นเหมือนเครื่องมือของภาคประชาชน ในการขับเคลื่อนภาคโทรคมนาคมของประเทศไทยให้ก้าวเดินไปข้างหน้า พร้อมกันนี้ ป๊อปได้มีการคัดเลือกตัวแทนโครงการ คือนางสาวกวิศราปัทมสูตร และนางสาวทิติการสิทธิสัมพันธ์ ตัวแทนของคนไอทีรุ่นใหม่ จากโครงการ NetGen ที เจ Search เพื่อทำหน้าที่ในการรับฟังความคิดเห็นสาธารณะในแหล่งชุมชน เพื่อสร้างการรับรู้และให้ประชาชนคนไทยทุกคนได้เห็นถึงความสำคัญของการแสดงความคิดเห็นของตนเองต่อประเด็นที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศต่อไป ร่วมคิดร่วมกันป๊อป Public Online Participation by เอ็น บี ที ซี ร่วมสร้างสรรค์โดย กสทช.
ช่วงหน้า ที เจ ซี เข้าโรงพยาบาลครับ แต่อย่าตกใจนะครับเพราะว่าเธอสบายดีและมีเทคโนโลยีการแพทย์มาฝากกัน ตามมาด้วย ที เจ จักรจะพาไปชมบรรยากาศงาน Thailand Mobile Expo สองพันสิบสอง Showcase ที่เพิ่งผ่านมาหมาดๆสักครู่เดียว